สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกั๋นแหมแล้วนะครับ กับ Copy Family นะครับ วันนี้จะมาแนะนำเมนูนะครับ นั่นก็คือแก๋งผักบุ้งนะครับ แก๋งผักบุ้งใส่ป๋านะครับ นี่ครับ มาดูวัตถุดิบของเฮานะครับ อันดับแรกก็จะมีนี่นะครับ ผักบุ้งนานะครับ ผักบุ้งนี่ใจ๊ผักบุ้งนาเนาะ จะบ่ใจ๊ผักบุ้งจีนหรือว่าผักบุ้งไทยนะครับ ใจ๊ผักบุ้งนานี่ครับ มันจะลำหน้อยเนาะ สมัยก่อนกิ๋นกับอันแม่อุ๊ยเนาะ เปิ้นก็ไปเก็บมาแก๋งส้มใส่หื้อกิ๋น ป๊า ลำไป ลำงามนะ จ๋ำได้อยู่อี้นะ มันบ่ค่อยงามนะครับ แต่มันลำดีนะ ผักบุ้งนี่นะ มันอ้วนดีเนาะ มีผักบุ้งเนาะ แล้วก็อันมะนาว มะเขือส้มเนาะ แล้วก็อันพริกแห้ง พริกดิบ มักเผ็ดก็ใส่นักเอานะครับ ถ้าบ่มักเผ็ดก็ลดลงนะครับ ข่า หอมขาว กระเทียมนะครับ จะไคร้ หอมแดงเนาะ โอเค ต่อไปก็จะเป๋นป๋านะครับ วันนี้ใจ๊ป๋านิลเนาะ จะใส่ป๋าหยังก็ได้นะครับ ป๋าดุก ป๋านิล ป๋าน้อย ป๋าซิว หยังก็ได้ แล้วแต่คนชอบเนาะ แต่ของผมมันหาบ่ได้ มันมีก้าป๋านิลนะครับ ไม่ใช่นะ นี่ครับ วัตถุดิบก็จะมีเต้าอี้นะครับเนาะ อ๋อ นี่มีอันครับ นี่ หอมครับ ใส่บ่ลูนนะครับ นี่นะ ก้อมก้อ ก้อมก้อขาวนะครับ หรือว่าอันใบแมงลักนั่นเองนะครับ นี่ขาดบ่ได้นะนี่นะ ใส่กำนี่หอมไปสามบ้านเจ็ดบ้านเลยนี่นะ นี่นะ โอเคครับ เดี๋ยวเฮาจะเอาเครื่องนี่ไปโขลกกั๋นเนาะ แล้วเดี๋ยวเฮาก็ตั้งหม้อเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเฮาก็เอาพริกตี้เฮาโขลกไว้นี่ใส่ลงไปนะครับผม ใส่ลงไปเลยครับ ครับ เร่งแก๊สหน่อยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวน้ำล้างครกกำเนาะ เอาละครับ นี่ครับ ทีเด็ดก็คือน้ำล้างครกนะครับ จะขาดบ่ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ไปปะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวรอน้ำเดือดครับ น้ำเดือดแล้วก็จะใส่ป๋าลงไปนะครับ ใส่ป๋านิลเฮานะครับผม รอสักกำครับ โอเคครับผม น้ำเดือดแล้วนะครับ ตอนนี้เฮาก็จะเอาป๋าใส่นะครับ ป๋าใส่เลยครับผม นี่ครับ ป๋าใส่ลงไปเลย ปุ้ม ครับ บ่ต้องกวนนะครับ ใส่แล้วก็เอาละไว้เนี่ยครับ เดี๋ยวมันจะคาวนะครับ เดี๋ยวเฮาก็มาตักฟองออกแหมกำเนาะ เดี๋ยวรอให้มันเดือดแหมกำเนาะ บ่ต้องกวนนะครับ ใส่ไว้เนี่ยครับผม โอเคครับ ครับ พอน้ำเดือดแล้วนะครับ น้ำเดือดได้สักกำ มันตั้งไปประมาณสัก 10 นาที เฮาก็ตักฟองออกนะครับ นี่ครับ ฟองนะครับ นี่ ฟองนี่นะครับ มันจะเป๋นคาวครับ คาวป๋า ตักออกขว้างเลยนะครับ นี่ครับ ก้อยกุ้นออกนะครับ นี่ครับ ออกครับ ต้องกวนนะครับ เดี๋ยวคาวมันจะออกครับ เอาตักฟองออกก็พอละ นี่ ตักออก ขว้าง กิ๋นบ่ได้นะครับ ฟองนี่ บวกเชื้อโรคอีกนะ นี่ พอเฮาตักออกมันก็จะเริ่มหมดแล้วครับ เดี๋ยวเฮาก็จะใส่มะเขือส้มนะครับ เสร็จแล้วเฮาก็จะใส่ผักบุ้งลงไปนะครับ เป๋นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ผักบุ้งนี่นะ พอป๋าเริ่มสุกได้ตี้แล้วก็เอามะเขือส้มใส่ นี่ครับ มะเขือส้มครับ ใส่ลงไปเลย ครับ เสร็จแล้วเฮาก็จะใส่ผักบุ้งนะครับ เอาไปเลยครับ โอเคครับ พอเฮาใส่มะเขือส้มได้สักกำแล้วเนาะ เฮาก็ตักฟองออกนะครับ ฟองนี่มันจะเยียะหื้อคาวนะครับ ตักออกครับ ป๋าจะแล่นแล้วก็นี่ เอาละครับผม เดี๋ยวเฮาใส่ผักบุ้งลงไปเลยนะครับ นี่ครับ ผักบุ้งครับ นี่ใส่ลงไปเลยครับผม ผักบุ้งกิ๋นนักๆ ต๋าจะได้หวานๆ นะครับผม หวานๆ เหมือนนะครับ ต้านป้อครัวดีเนาะ <laughs> อีเลย ใส่ลงไปครับ นี่ ใส่ลงไปเลย นี่ครับ บำรุงนะครับ บำรุงสายต๋านะครับ ผักบุ้งนะครับ กิ๋นนักๆ เนาะ ใส่ไป กิ๋นผักกิ๋นไม้นักๆ ครับ ยุครัฐบาลนี่นะ จะไปกิ๋นจิ๊นกิ๋นป๋านัก หมูนี่สำคัญนะ บ่ต้องกิ๋นนะ บ่หื้อมาดีนี่นะ มันแปงครับผม กิ๋นผักกิ๋นไม้ กิ๋นป๋านี่ มันอะหยังมันแปงก็บ่ต้องไปกิ๋นมัน ปล่อยมันนะครับผม เอาละครับ พอหั้นเฮาใส่ผักบุ้งได้ประมาณสัก 5 นาทีนะครับ เฮาก็มาเปิดแล้วก็คนผ่อนะครับผม ว่าหั้นผักบุ้งมันสุกหรือยังนะครับ นี่ครับ โอ้โห โอ้ นี่นะ ป๋านี่นะ นี่ต้องหลักซ้ายนี่ โอ้ นี่ครับ คนครับ ต้องคนแฮงนะครับ ป๋าจะแหลวครับผม ผมห้ามาดีแล้วครับผม คนหื้อตังบนมันลงตังลุ่มได้เนาะ นี่ครับ โอเคครับ นี่นะ ครับ เดี๋ยวตั้งไว้หั้นกำนะครับ เดี๋ยวเฮาก็มาจิ้มผ่อเนาะ ว่าอันจ๋างหยังเฮาก็เติมมานะครับ เติมลงไปนะครับ เดี๋ยวลองจิ้มผ่อเนาะ จิ้มมาก่อน พริกจ๋างเกียร์ฮะ โอ้ เหมาะ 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 หวาน หวานอยู่ครับนี่นะ เอาใส่ส้มใส่กระจับเอาแล้วครับนี่นะ นี่นะ โอเคครับ เดี๋ยวรอสักกำนะครับผม โอเคครับ พอผักมันเปื่อยแล้วนะครับ เฮาฮู้ว่าผักบุ้งมันเปื่อยแล้ว เฮาจิ้มผ่อเนาะ สุดท้ายเฮาก็จะใส่นะครับ น้ำมะนาวนะครับ ใส่ลงไปเลยครับผม หมดเลยครับ น้ำส้มลงไป ปิดฉากด้วยนี่นะครับ ใบกำก่อนะครับ ใส่ไปเลยครับ หอมสามบ้านเจ็ดบ้านแน่นอน ไป โอ้โห โอเคครับผม เดี๋ยวเฮามาจิ้มกั๋นเนาะครับเนาะ นะครับ พอใส่ผักใส่อย่างเรียบร้อยมาแล้วก็สุดท้ายก็ปิดแก๊สนะครับ โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาชิมกันนะครับ ตากล้องของเรากลับมาชิมแล้วนะครับ นี้หลังจากห่างหายกันไปนานนะครับผม
สวัสดีครับ กลับมาแล้วครับ
โอเคครับผม วันนี้ก็จะเป็นเมนู แกงผักบุ้งนาใส่ปลานิลนะครับผม โอเคครับผม อ่ะ ตากล้องชิมหน่อยครับ โอ้โห โอเคครับ กลิ่นนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับนี่ น้ำหน่อยครับ น้ำหน่อย โอ้โห ซดน้ำ เป่าก่อนครับ เป่าก่อน ใจเย็น ใจเย็น อื้อหือ อร่อยมากครับ เป็นยังไงครับ รสชาติเป็นไงครับผม
สุดยอดปกติครับ
โอ้โห ไม่บรรยายเลยนะครับเนี่ย เปรี้ยว เปรี้ยวไหม เปรี้ยวไหม
เปรี้ยวอยู่นิดหน่อยครับ
มีความคาวไหม
ไม่ค่อย ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลย ไม่คาวเลยเหรอครับ
ไม่คาวเลย
ไม่คาวเพราะเราไม่คนไง โอเคครับผม การันตีเลยนะครับ จากตากล้องของเราเองนะครับ กลับมาแล้วครับวันนี้ครับผม สุดยอดนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมลองชิมดูอีกนิดนึงนะครับผม นี่ครับ ท้องลักซ้ายนะครับนี่ นี่ครับ มะเขือเทศหน่อย โอเค <coughs> นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาลองชิมกันนะครับ นี่ครับ สุดยอดครับ มีความเปรี้ยวของมะนาวเข้าไปนี่ ลงตัวทันทีเลยครับผม สุดยอดครับผม โอเคครับ วันนี้สำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์
กดแชร์
กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ